ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงโดดเด่น ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ที่ให้พละกำลังดีแรงบิดสูงขับขี่มั่นใจทั้งทางเรียบและทางลุยระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลช่วยให้การขับขี่สบายมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เป็นจุดเด่น ที่ทำให้รถรุ่นนี้แตกต่าง สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพ ถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นทรายโคลน หรือเส้นทางภูเขาระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแรง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคัน และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ในด้านราคา สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport คาดว่าจะตั้งราคาในระดับที่แข่งขันได้ในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลางให้ความคุ้มค่าทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยี และความทนทานเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ยาวนาน และพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือการผจญภัยครั้งใหม่ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด ในตลาดรถ เอส ยู วี ของประเทศไทยอย่างไม่ต้องสงสัย รถอเนกประสงค์สายลุยที่หลายคนรอคอยกลับมาอีกครั้งกับ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุด ที่พัฒนาขึ้นให้ทันสมัยดุดัน และตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรดอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่ง ตามสไตล์ Pajero Sport ที่หลายคนคุ้นเคย แต่เพิ่มเติมความหรูหรา และเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาทำให้รถคันนี้ ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับครอบครัวนักเดินทางและสายลุยที่ต้องการความอเนกประสงค์ในคันเดียว ดีไซน์ภายนอกของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ดูบึกบึน และโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเฉียบพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ภาพลักษณ์ทันสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ดูแข็งแรงรองรับการใช้งานหนักล้ออลลอยลายใหม่ เพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายแนว ตั้งแต่ปรับกราฟิกให้ดูหรูขึ้นตัวรถโดยรวมให้ ความรู้สึกใหญ่ภูมิฐานและพร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางทุรกันดาร เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความสบาย และความพรีเมียมที่มากขึ้น วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้ดูหรู และทนทานหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจนเบาะนั่งออกแบบใหม่ นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะ ทั้งการเดินทางไกล และการใช้งานในชีวิตประจำวันพื้นที่โดยสารกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้เจ็ดที่นั่ง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่ยืดหยุ่น ตอบโจทย์การเดินทางแบบครอบครัวได้อย่างลงตัว